เราขอโทษนะ เธอไปหาคนที่ดูแลเธอได้ดีกว่าเราเหอะ
นี่คือเจน นางเอกของเรื่องนี้ และนี่คือแม็กพระรองของเรื่องนี้ และทุกครั้งที่เจนอกหักนะ แม็กก็จะคอยอยู่เคียงข้างเจนเสมอ ไอ้แม็กเนี่ยมันแอบชอบเจนมาตั้งนานแล้ว แต่ก็ไม่ได้บอกสักที หลังจากเก็บความรู้สึกที่ปิดเอาไว้นานกว่าสิบปี แม็กก็คิดว่ามันคงถึงเวลาแล้วล่ะ ที่แม็กจะต้องพูด
ไม่ได้กดดันก็ถามเฉยๆเจ้าโรคไข่ไหน
เจน
<laughs> เดี๋ยวนะ <laughs> ว่าบรรยากาศมันคุ้นๆ
จริงๆเรากะจะให้แกตั้งแต่ตอนเรียนจบแล้วอะ แต่เราก็ยังไม่ได้ให้สักที
ชัดเลย รีพายหนึ่งเก้าแปดแปด อี พี ที่สิบแปดจำกันได้หรือเปล่า
อุ้ยยังดูไม่จบเลย spoil ปะเนี่ย เราชอบแก ชอบมาตั้งนานแล้ว แกรู้ปะ ตอนม.ปลายเรายอมตื่นเช้าทุกวัน เพราะเราอยากนั่งรถเมล์ไปเรียนกับแก ร้อนก็ร้อนคุยกันก็ไม่ได้ ตอนนั้นแม่งทนไปได้ไงวะ อย่างเวลาแกกลับบ้านดึกเราโคตรเป็นห่วงแกเลย เราอยากทักไปถามว่าแกอยู่ไหนทำอะไร แต่ก็กลัวแกจะอึดอัด เราก็เลยได้แต่รอว่า เมื่อไหร่แกจะทักมา ก็มีแต่แกเท่านั้นแหละที่ทำให้เราเป็นแบบนี้ เราดีใจนะ ที่ได้เป็นเพื่อนกับแก ได้เห็นแกมีความสุข ได้อยู่เป็นเพื่อนปลอบใจเวลาแกเศร้า ได้เห็นแก ในมุมที่คนอื่นไม่เคยเห็น สำหรับคนที่เป็นแค่เพื่อนอย่างเราอะแค่นี้มันก็พิเศษมากพอแล้ว ไม่รู้นะว่าพูดตอนนี้มันจะช้าไปไหม แต่เราก็อยากบอกแก เรารักแก
ความจริง เรา รู้มาตั้งนานแล้วแหละว่าแกชอบเราอะ แต่เราคงคบกับแกไม่ได้จริงๆ เราเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมได้ไหม
ได้
โอ้ตายประหลาดใจจริงทำไมมันง่ายจังเลย